โอ้ขาดเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนาดลัง15ยังขาดเลยครับเนี่ย เหียยังบวกครับเนี่ย เยอะ4 นิ้วพาผลแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุภูสุขคนครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ฝูงแห มันปลาแหบอกครับภาษาไทยปลาแห แหก็ขาดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพีย ขาดหลายป้องอยู่ครับแหก็ได้ ว่าสิมาปลาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ผู้ลางคนก็ บ่เป็นผู้ลางคนก็เป็นแล้วก็อย่าพากันเด้อครับ ไปครับ เฮ็ดเลยครับพี่น้อง เอาครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ สภาพของแหขาดครับเนี่ย ปลารุ่นขาตัวนี่ออกได้ผมเด้อครับเนี่ย เพราะว่าแหมันเป็นแหอัน พาซีครับ ลัง15ยังขาดเด้อครับพี่น้องเนี่ย บ่แม่นขาดนอนปลาเด้อครับขาดนอนคนหลากใส่หิน ขาด ขันปลาโอ้ยรุ่นคันรุ่นนี้นะครับตัวอยู่ผมออกได้ผมเด้อครับนี่ปลาเนี่ยปึ๊ดหลุดได้เนี่ย นี่ครับสิผ่านจากตัวนี้ขึ้นมานี่ครับเนี่ยผ่านตัวนี้ลงมา เพื่อกันหลุดครับจึงมายัดเข้าตัวนี้ เราก็สิมาโยงเข้าตัวนี้ครับ มาตัวนี้ครับมาตัวนี้ครับมาตัวนี้ก็ โยงมาใส่ตัวนี้ก็เลี้ยวเลยครับคันมาโยงใส่นี่มันสิหลุด คันใส่ตัวนี้เลยมันอยากหลุดครับนี่ มันโดนไปครับ จัดเลยครับ เอาครับพี่น้อง ห้อยเขาแล้วครับตัวนี้แล้วครับพี่น้อง ครับเข้ามานี่ครับ ปึ๊บ เปิดตั้งนี้ครับพี่น้องปั๊บ หนึ่งรอบ สองรอบ รอบสามนี่ผ้ากลางนี่ได้ครับเนี่ย ปึ๊บนี่ครับ เกี่ยวเก้าครับเนี่ย ก็เป็นเกี่ยวก้อยได้ครับ ครับ กระตุกเลยครับพี่น้องแน่นๆเลยครับ ตัวมาก็จะมาห้อยตัวนี้แหละครับ เสียนตัวมาเนี่ยเสียนขาดเนี่ยครับพี่น้อง ถ้าไม่เสมอเลยครับ แบบก็แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ล่ะนี่ครับ เดิมๆครับ ปึ๊บ สองรอบเพื่อก็ครับ นี่กับผ้ากลางให้ก็แล้วครับเนี่ย ปึ๊บ โอ้ มาครับพี่น้อง ดึงสายมาครับพี่น้อง ปล่อยปั๊บ ได้แล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาเข่าหู้นี่เลยครับเนี่ย สายมันขาดนี่ครับเนี่ย ห้อยเลยครับ นี่ครับเลี้ยวๆก็ มาห้อยเข่าตัวนี้แล้วครับนี่ ตัวนี้แหละครับนี่ ดึงเลยครับ ดึงมันเสมอกันครับพี่น้องนี่ บีบไว้แล้วครับนี่ บีบปั๊บ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ห้อยใต้นี่แล้วครับ คือเก่าแล้วครับนี่ ปั๊บ ปั๊บ สองเสียครับเสียสามผ้ากลางให้เขาครับ ปึ๊บ โอ้ยากอยู่ครับพี่น้องเอ้ยไม่มีผู้ใดถือกล้องให้ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็ ดึงนะครับ ต้องย่านขาดครับเจ้ามือสิขาดครับเสียกล่างสิบหา แต่แล้วก็จ้วงขึ้นมาใส่ตัวนี้แล้วครับพี่น้องนี่ ลงไปแล้วครับ ตักไตแล้วครับ ปึ๊บ ปั๊บ นี่ครับเห็นมันเสมอกับตานี่ครับเนี่ยเสียงเสียงงามครับพี่น้อง ปานใส่ปานแหพอแล้วครับบีบไว้ให้เขาครับ ครับ เหมือนเดิมครับนวลขามพี่แล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เกี่ยวไตครับ ครับ สองรอบพวกเขาแล้วครับ ผ้ากลางอีกครับพี่น้อง ปึ๊บ หมดเลยครับแบบนี้นี่ อึ๊บ โอเคครับพี่น้องอึ๊บ นี่ครับ ได้มาสองนะครับนี่ จากตัวพีลงมาพี่ จากตัวนี้ลงมานี่ครับพี่นี่ อึ๊บมานี่ครับขึ้นมานี่ครับบัดนี้ก็เส้นนี้ก็สิลงมาทางนี้แหละครับตัวขัดรุดๆนี่ ตัวนี้แหละครับพี่น้อง ตักเอาคือเก่าแล้วครับ ตักขึ้นมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันเสียมันเสมอกันเราก็บีบไว้ให้เก่าแล้วครับพี่น้อง บีบไว้เลยครับไม่ไตให้เก่าแล้วครับ ส่วนไตนี่ครับ สองรอบคือเก่าแล้วครับ อันที่สามกับผ้ากลางให้เก่าแล้วครับ ครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ปล่อยเลยครับ อึ๊บ เหลืออีกมุมเดียวครับพี่น้องนี่ ขึ้นมา ปึ๊บ นะครับเสมอแล้ว เสมอเราบีบไปเลยครับเส้นนี้ ปึ๊บ กล้วยไปคือเขาครับเดิมๆครับเนี่ยสอดทางล่างนะครับเนี่ย ครับ ปึ๊บ ผ่ากลางครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หนึ่งอะไรมาแต่พี่เหรอครับปื๊ดซิกแซกเลยครับพี่น้อง มาตัวนี้เลยแล้วสิ สุดแล้วครับพี่น้อง สิมันอยากเขาตัวนี้แล้วครับเนี่ย ส่วนมากมันสิคันเขาสิตัดนี่เลยมันสิหลุดนี่ครับ พาดมาเลยครับเนี่ย พอพี่เลยครับ นะครับ เข้าแล้วครับพี่น้องกล้วยไปเลย ครับง่ายๆครับ ผ่ากลางให้โตครับพี่น้อง โอเค นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เลี้ยวแล้วครับบัดเนี้ย ยากครับพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ ถือกล้องให้ครับ <laughs> ครับ ไล่ๆเนี่ยก็ พอสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองสุผู้สุคนแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ